เจ็บหัวเลยบ่ได้เว้านำลาว
โดย
เอฟ ซี อย่าหายค่อยเด้อ
อ่า
บ่แม่นเว้าค่อยนิสัยแบบหันบ่แม่นค่อยเจ็บหัว
เอ
แม่นแม่นเพิ่นบ่สบาย
อเพิ่น โดย
ค่อยบ่สบายเลยค่อยบ่ได้เว้านำลาว
สร้างต่อท่อบ่หรือว่า
บ่แม่นปลาเฮา
ฮะ
ปลาเฮา
ป้า เอาเราเป็นผู้หญิงบ่นี่นะ
เอาผู้ชายลูก
เออลุงแต่ว่าโดย
ขอบใจ
อืม โอเคซะเนาะเดี๋ยวทางอ้ายก็สิได้คือข้าวโอ
เลย้
โดยโดย อืมอืม
ซื้อข้าวซื้อของกิน
โดย
เอาไว้ในแม่เท่า
โดย
คันคอยว่ามีเงินคอยก็ขอน้ำเล้า
อืม
ได้แล้ว
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วบ่เอาของเล่นเนาะ
เลย
อ่า
เอาแต่ข้าวเอาเฮือนก็พอแล้วเอาเสื้อ
เอาแต่ข้าว อ๋อเคาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวไลมื้อนี้ก็อยู่ทาง บ้านน้องไซคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาหาทางน้องไซเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาช่วงแรงๆเนาะพี่น้อง ค่ำนะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้อง
บายดี
อืมสบายดีกูเปิดภาพมากับพี่น้องไงอยู่กับน้องไซเพิ่นพี่น้องไงเลิกโรงเรียนแล้วบ่
เลย
อ่า
เลิกเมื่อกี้นี่
เลิกเมื่อกี้นี่
เลย <coughs>
อ่าเอ้า กินขนมลาย <laughs> เป็นไอแล้วบัดนี้ เป็นไข้บ่
เลย
อ่า คือคือสิเบิดแบตแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> สากแบตบ่เต็มปานใดแล้วขอยเบิ่งมื้อนี้ เสียงก็เริ่มแผ่วๆแล้ว อ่า มีแต่มีไผในเข้ามาหามื้อนี้
มีแต่บิลลี่
บ่าวมินดี้ผู้เดียวบ่
เลย
อืม คือเห็นอยู่ตลาดเชโปนบ่
เลยไปกับบิลลี่
อ๋อไปยังนะ
คือบ่เห็นจ้ะ
บ่เห็นนะของอ้ายบ่ได้ลงบ่
จ้ะ
ไปไปยังน้องตลาดเชโปน
ไปซื้อซิมโทรศัพท์
อืม
ได้เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้
เลย
อ่ะสบายดีทางพี่น้องปะเนี่ยโอ้ยสบายดีพี่น้องไอ้น้อง
ไปดี
อืม
มาพบมาพ้อ กับสาวไซ <laughs> สาวไซแล้วสิเป็นนางแบบได้บาดนี่เนาะเออไป
เลย
เสียง
ซื้อไปซื้อหยังอยู่เซโปนคือเห็นอยู่เซโปน
ไปไปซื้อซิมโทรศัพท์
ซื้อซิม โอ
อ้ืม
โอ้ได้เรียบร้อย
ไปแล้ว
เอาไปอยู่บ่สมโนเอาไปเลย
เอาไปแต่เขายังบ่ให้ลงยังน้อยบ่ให้ลงทะเบียน
เอ้า ไว้ลงทะเบียน
อายุยังบ่ถึง
เออ
อืม
อ้าว
สิบสิบห้าปีขึ้นไปลงทะเบียนได้
อื
น้อย ยังเจ้าสิบสิบเอ็ดเนาะเหลืออีกสี่ปี
เอาของเอาพ่อไปก็ได้บ่แม่นบ่ไปลงทะเบียนแต่แล้วที่ได้ใช้ซิมเนาะ
เอา อืม
ถ้าพอเมื่อก่อน
ยังบ่ได้บ่ตอนนี้นะ ยังบ่ได้บ่ตอนนี้นะ
เลย
เอาก็ให้ซื้อให้พ่อเฮ้ยนี่พ่อไปได้ได้หูปพ่อหูปอืม
ยังยังบ่ได้อยู่ อ่า
แม่เจ้าหั่นแหละมื้อหน้ามื้อหน้า
มือหน้าก่อนถ้าพอเมื่อก่อน
แม่นๆๆ
เอาเพิ่นพ่อได้พ่อจะไปไส
ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
อืม
เลย
จักจักมื้อเพิ่นมา
สองเจ็ดมือ
สาวเจ็ดมื้อ
เลย
ว้าเดือนหนึ่งเลยเนาะ
โอ้เดือนหนึ่งพอดีเลยเนาะ
เดือนหนึ่งโลดว่าเดือนหนึ่งเลย
อ่าอ่า
ไปเจ็ดมื้อละมาแต่ต่อครั้งหนึ่งเนาะ
เลย
เฮ้ย
อืม ซึ่งหน้าตาเพิ่นนี่ก็โด่งเนาะ
แม่น
คมได้
โอ้ยสมเป็นดาราอีเด้บาดนี้เนาะ
ชมเพิ่นอยากเป็นลาล่าแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ลาล่าเฮานี่คือหน้าตาโชมแท้ลาล่าเฮามื้อนี้ฮะ
เป็นดารา บ่สบายบ่
บ่ฮะ
เลย
เสียงไอเนาะ
เออลาล่าบ่หน้าตาบ่สดใสปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลาล่ากะอ่า
เลิกจักโมงโรงเรียน
ประมาณสามโมงเลยบอก
สามโมง
เนาะ
อืม
อ่ากินกินกินยาแล้วบ่
เก็ตแล้ว
กินแล้วเนาะ
เลย
อ่า
สิขับรถจักรได้อยู่บ่ซะ
อืม
<laughs>
เอาเพิ่นขับรถจักรไปบ่เจ้าขับรถจักรไปโรงเรียนบ่
บ่
อ้าว
ยัง
ย่างเอา
ย่างไป
เลย
อยู่ใช่โรงเรียน
จะพูด
ไกลบ่
บ่ได้ไกลสิไปเบิ่งบ่
อืม
ย่าแล้ว <laughs> ย่านย่านน้องเมื่อยหาสิมาแต่โรงเรียน
เปลี่ยนกันออง
บ่ได้ไกล
บ่บ่สำบายบ่สำบายอยู่
เหมือนกับเปลี่ยนกันออง
บ่เสียงเฮ็ดแล้วโรงเรียนเฮา
หึ
บ่
บ่บ่เสียงเฮ็ดแล้ว
เห็นแล้วบ่
เอาเสียง
อ๋อเพิ่นพาเจ้าพาเพิ่นไปบ่
โดย
อืม
ว่าไปช่วยเหลือคนทุกข์ยาก
อ
อืมื
มโดยโดยมื้อที่ว่าแจกขนมมันบ่
โดย
อ๋อโดยโดยอืม
อย่าดำโต
ดาราเฮาเงียบมื้อนี้ <laughs> ยังยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
โดย
อ่า
ว่าสิกินเมื่อกี้นี่แหละไอ้มาน่ะ
อ่าก็กินกินเลยก็ได้ กินเลย
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ถามเมื่อก่อน
แสดงว่าจุอ้ายมื้อมาคัดจังบะกินข้าวได้นี่เนาะ
อืม
โอ้ยเนาะอืมกินก่อนก็ได้
บ่อืมให้กินยังอยู่เทิงนะ
กินอาหารบาวิลีซื้อให้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
บ่แม่นแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เบื่อแล้วไปหน่อไม้เนาะ
อ่า
โดย
กินแต่หน่อไม้เบิดมื้อเว้นอืมตอนแลงกินหน่อไม้กับข้าวยามมื้อเช้ากินข้าวกับหน่อไม้ว่าซั่นลงไปลงมา
อืม
<laughs> ซั่นล่ะ กินข้าวไป ไป ไปบ่
อยู่ไส
เอาก็ขึ้นเฮือนเจ้าแล้วกินข้าว
ถึงไหนก่อน
กันหน่อยก่อน
มีแต่มีบ่หมองกินอยู่แถวนี้มีจะ มีบ่ห่านในห่านในห่านเพอ
บ่มีอยู่บ้านดง
บ่มีบ่อยู่บ้านดงโพ
เดี๋ยวเฮ้ย้
โอ คันบ่คันมีอยู่ใกล้ๆนี่อ้ายสิพาไปกิน
โดย
อย่าว่า เจ้าเจ็บคอสดร้อนๆเด้
ลวกคอเนาะบ่ต้องบ่ต้องเป่าเด้อ
สิได้มีแฮง
สดเลยแบบมัน
<laughs>
เฮ้ย
ร้อนนะ
อยากอยู่บ่
ยาก
อยากเนาะ
แถวนี้บ่มีเนาะ
อ่าๆคันแถวนี้มี
เลย
พาไปกินอยู่ นี่บ่มีเนาะ
เลย
เพิ่นบ่ได้ขายบ้านนี่เนาะ
เลย
ไกลบ่ไกลก็ไกลเนาะ
น้องชายเปิดห้านเลยน้องน้องชายเปิดห้านขายเพอเลยเจ้า
อืม
<laughs>
มันอยู่ใส่เนาะ
เปิดอยู่นี่นะ
เอ้ยยาฉันเถอะ
อิหยังอ่ะ โอ้หาสิมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยสิ้นก็สิ้นนักเรียนยังบ่ทันเปลี่ยนอยู่
มาที่อ้นบ่ ไปลัดป่าลัดดงมาใช่อย่างนี้แต่มาที่อ้นอยู่นะ
<laughs>
บ่ ไปลัดป่าลัด
ไปหมุนป่าหน่อไม้มาบ่
บ่
ไปใช่จ้ะ
มาได้โรงเรียน
อ่า
บ่ได้มันโหกเจ้าก็ไฟต่อยแล้วแหละ
อืม
ตูดหล่นอะลงนะ
<laughs> อ่า
มันเกาะสิทธิ์จะคอยนี่ในครูบอกลามไปหาโรงเรียนเรียบร้อย เห็นแต่เสากี่เด้ ไปจุดเนี่ย
ๆอ่า
พอน้องไส้มันก็ทุกคนว่า เอาอีกแล้วน้องไส้
โอ้ยเนาะ
โอ้ทางเตะบานเนาะระวังเด้อน้องไส้โยนมาทางนี้ติดห่วงไงเลยเด้
แน่
ทางเตะบาน
โอ้ยบ่ย้านน้องชายว่าแถวนี้น้องชายคม
เจ้าก็เตะบานบ่ เจ้าก็เตะบานเป็นบ่
เตะ เป็น
โอ้คันคนนี่นี่ข่อยเบิ่งนี่ได้ทุกอย่างเลยข่อยเบิ่งนี่
เป็น
เออบ่ได้ดอก
แม่นบ่ ได้ทุกอย่างข่อยเบิ่งคนนั่นนี่
เตะแข่งมือหันเสมอ
ห่าน จนได้ลงไปเตะแข่ง โอ
อืม
ไป้หาเตะแข่งคนบ่
แน่นอนนะ
เสมอ
<laughs> บ่เตะลงแข่งอย่างนี้เลย เสมอ อ๋อเสมอศูนย์ศูนย์บ่
โอ้ย
<laughs>
บ่ไปเตะบ้านหาเตะแต่แข่งกันนี่มันเตะบ้านบ่คือ
โอ้เจ็บขนาด
เจ็บขายามหนาวเนาะ
แม่น
ยามหนาวเจ็บขา เตะหัว
คันชนะได้ก็มีรางวัลให้อีกบ่
บ่ให้คะแนน
ให้คะแนนอืม
ให้คะแนน โอ้อย่าว่า อย่าว่าให้ถ้วยให้หยัง
โดยโดย
ถ้วยกาไก่ถ้วยกาเป็ดนี่แหละ
เอ๊ะ
<laughs>
เคยได้รางวัลเงินบ่ซะเตะ
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โอเค
มันจะให้คะแนน
เคยได้เตะ
บ่เคยเตะเตะต่อเลยค่ะ
บ่เคย
บ่เคยเบิ่งคือสิเตะต่อเป็น
<laughs>
หรือเจ้าว่าข้างในปีนกลัวครับเนอะบ่ บ่ ปีนกลัวหันผู้ชายอันตรายยาน หนาวแห้งกว่าคือกอดเอิกนะ
หนาว
บ่ได้เจ็บหัวบ่เจ็บอยู่บ่หัวก็เลย
บ่
บ่เจ็บมีแต่เป็นหวัดซื่อๆเนาะ
โดย
อืมบ่ได้เป็นอำเภอเนาะ
โดย
แต่จังหวัด
<laughs>
แต่จังหวัดบ่ได้เป็นอำเภอ <laughs> ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นตั้งเฟซพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้เบิ่งซ้ำเนาะ
โดย
ซิมบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยเจ้าคือบ่เพิ่มอายุขึ้นเขียนให้โลด
เอาเฟซเฟซยังก็ยังบ่ได้ตั้งบ่
ยี่สิบสาม
ยังบ่ได้ตั้งหยังเลย
โดย
บ่มีซิมเด้บ่ไร
อ๋อ
สิตั้งให้บ่ตั้ง TikTok ให้ได้บ่
TikTok นะบ่มีซิม
ตั้งติ ตั้ง TikTok
ซิมเจ้าบ่มี
ซิมใส่แล้ว
อ้าว
ซิมใส่แล้วอ้าวเฮาใส่บ่ได้เหรอวะ
อ๋อ
หากว่าบ่ได้ซื้อเหรอวะ ซื้อ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วอ่ะถ้าพี่ว่าบ่ได้เหรอวะอยู่สิบสี่ สิบสอง
ซื้อได้ซิมแต่ลงทะเบียนบ่ได้
อ้าวลงทะเบียนบ่ได้ก็ก็ใส่ได้บ่ได้เหรอวะหรือว่าใส่ได้บ่
ได้
สัญญาณขึ้นบ่ตอนนี้นะ
บ่ได้กัน
ห่าน
อ่าสัญ
ก็ใส่ได้แต่ซิมนะ
สัญญาณบ่ขึ้นก็ตั้งหยังก็บ่ได้คือเก่าแล้วมันต้องใช้เน็ตได้เนาะ
สัญญาณบ่ขึ้นสิตั้งได้บ่ได้ ใส่นิดได้
โดย
อ่าบ่บิลลี่บ่ตั้งให้บ่
อ่า
ตั้งบ่ได้ยังน้อย
อ๋อ
บ่ได้อย่างน้อย
อือ
ถ้าพอเมื่อก่อนให้พอไปลงทะเบียนให้
ๆโดย
อืม เออ
พุ่นละประมาณเดือนพุ่นละเนาะ
โดย
มื้อนี้วันที่ วันที่สิบหกบ่มื้อนี้
โดย
สิบหกเพิ่นมาวันที่สิบเจ็ดบ่
โดย
อืม โดยโดย หนาวเนาะ
เอา
<laughs>
เอ้ย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วบ่ นึ่งแล้วเลยโอ้คุณนึ่งแล้วแต่เว้นแท้นี่ ฮะ
แม่นึกแต่เมื่อกี้
โอ้สี่โมง
เจ้า ตีคิ้วข้างในในข้างเดียวบ่กินนี่
บ่
ลองได้ได้ลองได้ลองมึงดูฮะบ่ข้อยเห็นคือว่าแวบแวบแวบข้างหนึง
ลองดู ยิกคิ้ว
หยิกหยิก
เอ้
ยิกคิ้วยิกคิ้วกตีคิ้วแล้วมันนี่สิตีให้
ได้ได้ <laughs> ลองหยิกได้ลองหยิกคิ้วข้างข้างเดียวมึงดู
บ่
เอาลองมึงดูคือว่าหยิกหยิกขึ้นกินนี่
บ่
<laughs> เออ
<laughs> ลินหูลินตาบ่ได้
บ่จอย
เออ ดาราเฮาบ่ค่อยปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิดไฟ
สบายเนาะ
บ่สำบาย
ไป
อากาศหนาว มือตีนก็เริ่มแข็งจัง <laughs> บ่อ่อน
โดย
<laughs> ย่างก็ได้ย่างก็สิบ่ได้แล้วแบบนี้เนาะไอ้นางและนางแบบก็
โดย
อ่าอ่า
ว่าดีความจริงอ่าความฝันเจ้าอยากเป็นอย่างเนาะ
โอ้
ลองลองดูลองว่าเอาออกจากใจเลยเจ้ามักหยัง
อืมโบ
ฮะ บ่ฮู้ยังบ่ฮู้ว่าตอนนี้เออเอาคือว่าจะเป็นดาราครับว่า
ก็อยากเป็นดาราแหละ
ว่าลิน เออ ว่าลินหรือว่าลิซ่ะ
บ่อีหลี
<laughs> นี่ก็นั่นแหละว่ะ อยากเป็นดารา เป็นดารานี่ ได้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 เฮียนหลายอย่างเลยเป็นดารานี่อืมเฮียนปีนต้นไม้
<laughs>
<laughs> เฮียนปีนเพื่อน
เรียนหาหน่อไม้
<laughs>
<laughs> เฮียนปีนเสาไฟฟ้าก็จะเป็นดารานะ บ่ธรรมดาเลย
เออ
เออ
เจ้าอยากได้หยังที่ชุดตอนนี้ใช่
อืมอยากได้เฮือน
อยากได้เฮือน เจ้าอยากได้เฮือนใหม่บ่บ่
เรื่องไหม
ฮะ
เอินคอย
เจ้าอยากได้เฮือนใหม่
โดย
อ๋อคันปลุกแล้วเจ้าสิปลุกอยู่หม้องใดนะ
ยกอยู่นองพุ่น
เจ้าเจ้ามีดินบ่
โดย
อ๋อ
เอาง่ายซ้ำในเฮือนซ้ำนี่บ่ซ้ำกับปั้นเลย
เอาช้ำนี่บ่
เอา
เอาช้ำไหน
สำไรก็เอา
สำหรับก็เอาเอาเศษซ้ำกับปั้นนี่เอา
ช้ำกับปั้นนี่แหละ
เอา
เอา
<laughs>
ซ้ำใดก็เอา
โอ้หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ที่เครื่องก็น้อยลิ้นนะ เครื่องเด็กน้อยลิ้นนะ
<laughs> ปกตินี่ซ้ำนี่นี่โอ้อยากได้ตุ๊กตานอนกอดอุ่นๆพอได้ซ้ำนี่
เออ
อ่าบ่อยากได้บ่ตุ๊กตาของของเล่นของหยัง
อยากได้
อยากได้บ่เจ้าอยากได้
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วบ่
เจ้าเจ้าใหญ่นะบ่
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วบ่เอาของเล่นเนาะ
โดย
อ่า
เอาแต่ข้าวเอาเฮือนก็พอแล้วเอาเสื้อ
เอาแต่ข้าว อ๋อของ
โอ้เป็นใหญ่แล้ว
ของเล่นนี่คือบ่เอาเนาะ
เอาแต่บ่มีเงิน
ใหญ่
ถ้าสมมุติว่ามีนี่เอาบ่
เอา
อ๋อก็ถือว่ายังบ่ยังบ่ทันใหญ่ปานใดซะ
นี่
คือเอาเว้าออกจากใจเลยเจ้าอยากลิ้นบ่สักเครื่องลิ้นเขาบ่อยากลิ้นก็เอาอย่างอื่นหั่นนะหมายความว่านี่
อ่า
บ่อยากเล่นเอาแต่ตัวการ์ตูนเอาไว้แถวเฮือน
บ่อยากลิ้นแล้วเนาะ
กะกะกระตุ้นนะนะไอ้แนวกอดเด่นกะ
<laughs>
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าอยากได้เป็นรูปหยังคันเป็นการ์ตูน
ผมยังก็ได้
รูปหยังก็ได้รูปเป็ด
<laughs>
<laughs>
เออ
เอาบ่รูปเป็ด
เอาแต่บ่มี
<laughs>
มันยังก็เอาบ่ปฏิเสธ
หยังก็เอาเนาะเออตอบได้ยอดเยี่ยม
บ่เพิ่นบ่ปฏิเสธอ่าการทานเด้
แม่น แม่นเพิ่นบ่ปฏิเสธการทานพี่น้อง
อืม
เอายังกะ
เครื่องผู้ใหญ่เพิ่นให้แหละ
ได้ยังก็เอา
เอาเบิดเนาะ
เอาเพิ่นบ่ปฏิเสธน้ำใจ
อ่า คำตอบของเพิ่นถือว่าเยี่ยม
เอ๊ะ
คันเจ้าอันเข้า YouTube อหย่างจะได้โอ้จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่อ้ายมาสัมภาษณ์เจ้าตอนนี้เนี่ยโอ้เจ้าสิดีใจเด้อคันเจ้าอ่านเป็น
บ่บ่เป็นอะ
เพิ่นชมเจ้าโอ้หลายเป็นเด็กที่ฉลาดมีพรสวรรค์เก่ง
บ่แม่น
กล้าเว้ากล้าจากล้าแสดงออก
อยู่โรงเรียนได้จ้ะบ่แม่นหมู่โต๊ะบ่จักอยู่โรงเรียน <laughs> มาเฮือน
เจ้าไปโรงเรียนเจ้าก็เว้าเก่งกว่าหมู่บ่
บ
หรือว่าได้
่
อ่าได้แล้วบ่
ฮะ
ไปโรงเรียนเป็นหมู่อยู่โต๊ะอาจารย์
ว่าเขาแต่ว่าเขาว่าเล่าสิเว้าแบบเก่าแหละเขาว่าคนแบบคนแบบว่า แก่นๆนะแบบนั่นนะเนาะ
ไปบอกก็บอกคืนนั่นแหละ
เออ
อ่าฮ่า
เอ่อเวลาอาจารย์ถามก็ตอบเพิ่นอยู่บ่นายครู
ตอบ
ตอบ ตอบได้ได
ตอบ
โดย
โดย
ตอบ
ตัวด้วย
ตอบตอบไวกว่าหมู่อีก
บ่
สมมุติเพิ่นถามมาเรื่องเฮียนได้จ้ะตอบได้อยู่บ่
เรื่องเรียนหยัง
สมมุติเพิ่นให้เขียนนั่นเขียนนี่เขียนได้บ่
บ่
เออเขาว่าเพิ่นตอบให้ห้องเพลงก็ห้องได้
ได้
อืมห้องได้ให้อ่านก็ได้บ่อ่าน
บ่ได้
อืม
เรื่องได้ก็ได้เรื่องบ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปตำข้าวมื้อนี้
บ่
เมื่อยติ
โดย
อ่า <laughs> เบิ่งอาการก็คือสิเพลียๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปตำอยู่ไสน่ะ
อ่า อ่า
อยู่เพื่อน
ไม่ใช่บ่อนตำเขา เออ
ไปสดบ่
นี่ใช่นะ
นี่ ไปทางนี้เลยนะ
หายทางไหน
ได้ได้เห็นเนี่ยนะจ้า
ไปไปตามบอลนี่นะ
จักเพิ่นสิพาไปใช่นี่
เบิ่งว่าตามเขา
เบิ่งหม่องตำข้าว อืมแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ตำเนาะ อ๋อ
นี่
อืมอืม คักกะเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งบ่ตำเขาเพิ่นว่าเนาะ
เฮ็ดหยังน่ะ ต่อท่อ
สบายดีเด้อ
ท่อแตกบ่ โดยสบายดีเด้อ
ดีสบายดีโอ้
โดยโดย
อืม
อ่า
ต่อท่อแตก
สร้างบ่ สร้างต่อท่อบ่หรือว่า
บ่แม่นปลาเฮา
ฮะ
ปลาเฮา
ป้า
เนี่ย
เอาเราเป็นผู้หญิงบ่นี่นะ
เอาผู้ชายลูก
เออลุงแต่ว่า
ลุกมาว่าป้าโอ้ย
โอ้ยเนาะลุงลุง
ได้ดิ ลงหน้าลงหลังแล้วบัด
ลุงนี่นะบ่แม่นป้าคันป้านี่คือผู้หญิง
ป้าอยู่เฮือน ผู้หญิง
อ่า
บ่ผิด
บ่ผิด
เลย
เว้าผิดละเฮ็ดเจ้าเฮ็ดแนวไหน
บ่เฮ็ดแนวใด
บ่ต้องมีได
ขอโทษ
โอ้เราก็ฮู้อยู่เด้
เออเว้าผิดแต่ต้องขอโทษ
เราฮู้อยู่เราฮู้อยู่
<laughs>
โอ้มีหยังอันนี้ป้าโต
โอ้ เป็นบ่
เลย
โอ้
บ่ธรรมดา
เก่งเนาะ
เนาะ
อ่าอ่า เป็ดเพิ่นอยากกินอาหารนะ
อ้าย
จะมาโตเฮียนเจ้าก็เกลือเขาเกลือห้ำเพิ่นอยู่บ่เป็ดนี่
อ้ายเกลือ
หรือว่า หรือว่าพ่อแม่เจ้าเกลือ เฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่อยู่บ่
เกลือ ซอย
ซอยอยู่เฮ็ดหยังแน่เจ้าเลิกเรียนมา
อ่า บ่ได้เฮ็ดหยัง
ฮะเดี๋ยวจะว่าว่าเฮ็ดซอยบ่เออเกลือเป็ด
เกลือเป็ด เกลือเป็ดแล้วก็บ่มีหยัง
อ่าอ่า
บ่มีหยัง นึ่งข้าว
นึ่งข้าวยังบ่ได้นึ่ง
อ่าเพิ่นนึ่งก่อน <laughs> มามามาซ่าเนาะล้างถ้วยได้ล้างอยู่บ่
มันเกลือก็ล้างเกลือก็บ่ได้ล้าง
<laughs> โอ้ตอบตรงลิส
อืม เอาเราเราคนตรงไหน
เออแม่
อ่า
อ่า
และนี่แหละเจ้าจะ คันสิว่าเฮ็ดตลอดก็ ก็สิบ่มีผู้เชื่ออีก
แม่ เพราะว่ามันก็ต้องมีเนาะ
ก็เว้าอีหลีเว้าอีหลีบางเทื่อก็ล้างบางเทื่อก็บ่ได้
แม่น แม่
อ่า
ล้าง
แม่นถูกต้องเจ้าเว้านี่ตอบได้ถูกต้อง
แม่น
บ่แม่นล้างหมดบ่แม่นขี้คร้าน
เยี่ยม
ก็เฮ็ดอยู่
มื้อ
<laughs> แบบว่ามาซ่าเนาะเพิ่นยังมาเฮ็ด
มื้อมื้อมื้อใดเฮาอันนั้นเฮาก็บ่ได้ล้างเนาะ
เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ไปให้ซะเจ้า
คันคันสิว่าล้างซุมื้อซุมื้อกะเราก็บ่ได้ล้างเราก็ตอบความจริง
แม่น วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเฮ็ดหยัง
วันทำวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปหาหน่อไม
หาหน่อไม้มาขายเนาะ
้ บ่ได้ขายช่วงนี้บ่มีหน่อไม้
อืม กิน บ่มีหน่อไม้แล้ว
คันคันสมมุติว่าไปหามาขายเจ้าได้มื้อละจักพัน
มื้อสิบพัน
มื้อสิบพัน
เลย
เจ้าขายถุงละเท่าใด
บางมื้อก็สามพันบางมื้อก็สามสิบ
อืมเจ้าขายถุงละเท่าใด
ถุงละสิบพัน
ถุงละสิบพันได้ได้ได้แต่สามถุง
เขาไปหากันแม่เฒ่าประมาณสี่ห้าถุงนะ
อ๋อ อืมคันไปผู้เดียวนะได้อยู่สองถุงสามถุง
โดย
อ๋อ โดยโดย อืม
อืมเบิดเบิดแล้ว
อาการมา <laughs> แบตบ่
เบิดแล้วเบิดเบิดแล้ว
นี
ได้
แบตเบิดแล้วเอ้าสากบ่เดี๋ยวใส่
่
สั่งให้เพิ่
สากนะข่อย
ว้าว้าว้า
นนะ
<laughs> มีใส่สากเลย
ยังก้อนใหญ่อยู่เด้นี่นี่นี่สั่งเออ
มันก้อนใหญ่เลย นี่พี่น้อง
เออ
ก้อนแบตเลยสากเลย
อืม
เออ
นี่เอ้า
ว้าว้าว้า
<laughs> แบตสิเบิดแล้ว
เออ
อ้าย
มัก
ว่าว่าสิว่าสิจ้างให้ตำข้าวให้เบิ่งอยู่เพิ่นเป็นไข้ระยะแล้ว
มื้อหน้ามื้อหน้าเนาะ
มื้อหน้าเนาะ
มื้อหน้าจังตำ
ไอ้ตำมื้อนี้บ่อยากตำแล้วเมื่อยแหละ
เจ้าตำ
อืม
เป็นตั้งแต่จักปี
แต่ประมาณแต่ยังน้อย
โอ้แต่ยังน้อยพุ่นบ่
อื ม
ตำทวิตไปได้จากเหี้ยไปเลยบ่
ได้บ่
อืม
ก็ค่อยเฮียนเอา
อ๋อ ขอเฮียนเนาะเนาะ
เดี๋ยวเฮียนนำแม่เฒ่า
โดย
มีเฮียอยู่บ่มีเฮียอยู่บ่ผมมีเฮียเลยโอ้เก่งแท้เออบ่เชื่อนะ
บ่ บ่เหลือ
อ่าได้แล้วว่าเลยนะแล้ว
บ่ได้ <laughs> เฮ้ยเนาะแน่นอนเลย
เออ บ่เหลือบ่เหลือ
เราตามทันหมดทุกคำเลย
อ่าว่าแล้ว
เนาะ
จากบ่บ่เหลือโคกนี่แต่ใจน้อยๆพุ่นบ่
อืม อืม
อืม
โอ้ไผเป็นผู้เฮ็ด
บ่ฮู้
บ่ฮู้ตื่นมามื้อตาก็มาเห็นนี่เลย
เจ้า
โดย
น้องชัยคือสิเกิดบ่ทันดอกคกนี่
เกิดบ่ทันดอกเนาะโคกนี่เนาะ
เจ้าเกิดทันบ่คกหน่วยนี่ บ่
โอ้สงสัยว่าสงสัยรุ่นรุ่นรุ่นนั้นเพิ่นพุ่นละรุ่นน้อยๆ
อืม โอ้ยอืม
อืมเริ่มสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นไข้เนาะ
อืม
โดย
โดย <laughs> โดยก่อนแล้วตอน
อาการบ่ไหวแล้วโรยแล้วแหล้วเนาะ
แต่เมื่อวานนี่ก็เจ็บ
อืม
อืม
หัวไปหาหน่อไม้กับบ่าวหยังก็ ข้อยก็เลยบ่ปากนำลาวบ่ปากเลย
ไผจะไปบ่วานนี่กะ
ไป เอาไปนะ
เอ้าเมื่อวานนี้เจ้าก็ไปบ่
ไป ไปหาหน่อไม้ น้ำพุผมยาวหั่นเด้
อ๋อกับบ่าวแสนบ่
โดยบ่ได้ปากเลยนำ
โอ้
อ๋อ
ลาว
อ๋อเออทางอ้ายก็ได้ทางอ้ายก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เบิ่เบิ่งในคลิปเออ
ไปซื่อๆ ก็ยังบ่ได้เลิกแน
อ๋
่
อเจ้าเจ้าและเจ้าย่านเพิ่นบ่เจ้าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดผมยาวเนาะ
เอ้ย
เออ
คิดว่าโจร
<laughs> คิดว่าโจร
เอ้ยมาโจรนะ
<laughs> เอ้าเจ้าและเจ้าคือกล้าไปนำเพิ่นซะ
กลับไปมีหมู่นำ
อ๋อ
อืม ถึงทรงสิเป็นโจรแต่ใจเป็นพระเอกได้เราก็ได้
แม่น
อืม
ถึงเพิ่นสิเป็นทรงโจรเนาะ
เออ ใจเราเป็นพระเอกได้ใจเรา
แม่น
เลย เมื่อวานนี้เจ็บหัวเลยบ่ได้เว้านำลาว
โดย
เอฟ ซี อย่าหายค่อยเด้อบ่แม่นเว้าค่อยนิสัยแบบหันบ่แม่นค่อยเจ็บหัว
อ่า เอ
แมนแมนเพิ่นบ่สบาย
อเพิ่น โดย
ค่อยบ่สบายเลยค่อยบ่ได้เว้านำลาว
บ่แม่นว่าบ่อยากปากนำเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่า
ค่อยก็บ่ได้เรื่องนำลาวเลยค่อยบ่ได้ปาก
ใจนำกัน
โดย เพิ่นเข้าใจอยู่เบิ่งกะเจ้าเมื่อย
เข้าใจอยู่ ก็เมื่อยแฮง
แม่นอีกอย่างเพิ่นก็บ่ดึงเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าว่าวว่าวแสนเพิ่นมัดเพิ่นมัดผมเนาะ
โดย
<laughs> ทางน้องไซเพิ่นย่านพี่น้องเอ้ย <laughs> จะคิดว่าโจรบ่
คิดว่าโจรแหละ
เอ่อ คิดว่าโจรทางยังไปนำเพิ่น
นี่ไปแล้วมีคนหลาย
<laughs> มีคนหลายติไปแล้วไปกันจักคนบาดนี้
ประมาณ หนึ่งสอง สี่คน
อืมอืม โดย
สี่คนสองแสน
สี่คนสองแสนโอ้จะได้สองแสนเมื่อวานนี่
บ่ผู้ละห้าสิบ
โอ้ผู้ละห้าสิบโดย
โดย
อ่า เก็บได้เก็บไปเฮ็ดหยังเงินนะจ๊ะ
เอาซื้อข้าว
ซื้อข้าวโอ
โดย้
โดยโดย อืมอืม
ซื้อข้าวซื้อของกิน
โดย
เอาไว้ในแม่เฒ่า
โดย
คันค่อยบ่มีเงินค่อยก็ขอนำเลา
อืม โดยโดย มื้อนี้ได้จักพันแล้วมื้อนี้
อืมยังบ่ได้พันหนึ่ง
ยังบ่ได้เลยมื้อนี้
โดย
<laughs> มื้อนี้ยังบ่ได้จักพันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า
ได้อาหารบ่ได้จากพันก็ได้อาหาร
ได้อาหารเนาะ อ่า เอาบ่ เอาบ่
เอายัง
เอาบ่เงิน
เอา
นะ <laughs> เออ
เอ๊ะ
มื้อนี้ยังบ่ได้จักพันติ
ยัง
อืม เจ้าเจ้าเคยใช้บ่เงินนี่ ฮะ
เคย
เงินนี่เจ้าเคยใช้บ่
เคย
เจ้าฮู้ว่าว่าเงินหยัง
บ่ฮู้แต่อยากเอาแหละ
เจ้าใช้บ่เป็นละ
เอ้ย เอาไปเปลี่ยนอยู่ธนาคารเขาฮับดอก
เจ้าคือฮู้ว่าเปลี่ยนธนาคารเพิ่นรับฮะ
โอ้ โห ใครสิบ่ฮู้
เจ้าคิดว่าสิได้หน่อยหรือได้หลาย
ไปหลาย
ได้หลายแสดงว่าฮู้
โอ้
<laughs>
ฮู้เอามาให้ข้อยข้อยอยากได้
เจ้าอยากได้ อืม จะใช้บ่ได้ดอก
ใส่บ่ได้หยอกซื่อๆ
อืมเอา เอาเงินกีบนี่แหละเนาะ
สบายกว่า
อ่าเงินกีบนี่แหละไว้ใช้
โดย
อ่า มื้อนี้ยังบ่ได้จักพันติมื้อนี้ติ
โดย
อืมเมื่อวานนี่ไปหาหน่อไม้กับบ่แสนเพิ่นให้คนละห้าสิบติ
โดย
อืมไปจนปวดหัวแล้ววะ
อืม
อาการบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นมานี่
อย่าเบาคอยเบาปากเลยคอยเจ็บหัว
อืมเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
คอยบ่สบาย
โดยโดย
อย่าเบากัน
<laughs>
เอาคอยไปหายแล้วแหละ
เพิ่นบ่ให้ดอกเพิ่นมีแต่ เอฟ ซี แพงเจ้าเบิดทุกคนเลยเพิ่นชมเจ้าเพิ่นสิให้หยังเพิ่นแพงเอ้า
ขอบใจ
โดย
ขอบใจ
อืมอ่า
อ่ะ
โอเคซะเนาะเดี๋ยวทางอ้ายก็สิได้ขอโตวกลับปะเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
โอ้ยมันค่ำมันมืดแล้วเด้อ
สวัสด
สบายดีเด้อ
ี เนาะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับอะไรจะได้ขอจบคลิปไม่เพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งช่องหมอไลพาลุยเนาะพี่น้องและที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปละสบายดี